ท่านที่เกิดวันเสาร์กับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับดูชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับจนถึงวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ มาดูครับเรื่องแรกครับในช่วงนี้มุมดาวเด่นเรื่องการแก้ปัญหานะครับ สัปดาห์นี้การแก้ปัญหาการจัดการเรื่องสำคัญหรือมีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลใจอ่ะสัปดาห์นี้มีความเฮงฮะ อยู่ๆปัญหาก็คลี่คลายหรือ มีทางแก้ทางออกไวมากนะครับปัญหาสัปดาห์นี้ เจอหรือเกิดขึ้นไม่นานแล้วก็เคลียร์จบโดยไวนะครับประการต่อมาครับช่วงนี้ดวงดีเรื่องของคนนะฮะ ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครสำเร็จ ช่วงนี้ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือพอได้อยู่นะฮะ ทีนี้มันมีข้อสำคัญคือเรื่องงานนะครับ อันเนี้ยเป็น เรื่องที่น่าสนใจตรงที่มันจะมีงานปุบปับฉับพลันและงานเร่งด่วนเข้ามาผลงานดีครับ สัปดาห์นี้โดยรวมนะฮะผลงานถือว่า น่าพอใจนะฮะ แก้ปัญหาได้ งานผลงานหรือว่าสิ่งที่เราทำมันมีความคืบหน้านะครับ มันมีดีอย่างคือ สมมติว่าเราเดือดร้อนนะฮะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์ใจหรือว่ามีเรื่องอะไรที่อึดอัดใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินหรือความรักนะครับ มันจะแก้ได้ไวไม่ใช่แค่งานอย่างเดียวนะครับฉะนั้นให้สบายใจได้ข้อหนึ่งเพราะว่ามันเพื่อนๆจะเจอบางอย่างที่คาใจ บางอย่างที่อึดอัดใจนะฮะไอ้เรื่องที่อึดอัดใจหรือคาใจนี่แหละ เดี๋ยวจะมีตัวช่วยหรือมีทางออก เสมอนะครับนี่ผมต้องเตือนเพราะว่า ว่าไปสัปดาห์นี้ไม่ไม่ง่ายนะฮะไม่ค่อยราบรื่นในภารกิจต่างๆมันมักจะมีปัญหา โผล่มาเสมอนะครับในทุกกิจกรรม แต่ข้อดีคือเดี๋ยวมันก็เคลียร์แล้วก็จัดการกับปัญหาได้ในท้ายสุดนี่คือจุดเด่นนะฮะแล้วก็ สำคัญคือเงินมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับอ่าช่วงนี้ ถ้าใครที่กำลังหมุนเงินใครที่กำลัง ลุ้นเรื่องเงินใครที่กำลังแก้ปัญหาเรื่องเงินนะฮะ สุดท้ายแก้ได้แล้วก็มีวิธีจัดการกับเรื่องของปัญหาเรื่องเงินได้สำเร็จและมีโอกาสได้เงินฟลุกๆอ่าหรือว่าได้ซื้อของถูกใจนะฮะ ถึงแม้ว่า ช่วงนี้นะครับบางคนแบบการเงินมันตึงนะฮะแต่ว่าการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนไหนก็ตาม ถ้ากำลังขวนขวายหรือกำลังเสาะหาอยู่นะครับจะหาได้ หรือถ้ากำลังจะหาเงินชำระหนี้สินอ่ะเดี๋ยวก็จะมีส่วนนี้เข้ามาทันเวลา แล้วก็อีกประการครับระยะนี้มันมีดวงการได้ซื้อของถูกใจนะฮะ แสดงว่า บางทีเราเจอของอะไรก็ตามแล้วเอ๊ะซื้อดีไม่ซื้อดี ผมดูสุดท้ายจะได้ซื้อนะฮะเนี่ยดวงมันเหมือนกับ มีดวงเสียเงินเกี่ยวกับการซื้อของถูกใจ เรียกซื้อตามใจกิเลสอ่ะก็ว่าไปนะครับก็โอเคไม่เป็นไรนะฮะถ้ามันพอมีกำลังก็ว่าไปนะครับ ซื้อเพื่อให้ของขวัญตัวเองนะฮะอ่าต่อมานะฮะดวงผู้ใหญ่เมตตานะครับ ผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะครับใครก็ตามที่ สามารถสั่งงานเราได้ ท่านเมตตานะฮะท่านจะช่วยเรื่องต่างๆเรื่องสำคัญได้นะครับ ฉะนั้นก็ให้สบายใจได้ข้อหนึ่งคือถ้ามีปัญหาจะมีคนช่วยเหลือหรือมีที่ปรึกษานะครับ หรือมีคนปกป้องนะฮะหรือมีคนให้ข้อมูลนะฮะให้การแนะนำหรือให้คำปรึกษาในสิ่งที่เราจำเป็นนะครับฉะนั้นดูภาพรวมนะฮะว่าสัปดาห์นี้ มันไม่ราบรื่นแน่มีความขลุกขลักในเรื่องงาน ในเรื่องการหมุนเงินแต่ ไอ้วิธีแก้ทั้งหลายที่เราคิดและทำนะครับมันแก้เสร็จได้ไวและจบสวยนะฮะ ในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะเหนื่อยกับคนนะครับ อาจจะเจอคนขัดแข้งขัดขาขัดคอ คนพูดไม่เข้าหูหรือคนทำให้เราแบบเหนื่อยใจเดือดร้อนใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องคนนิดนึงนะฮะ อย่าทะเลาะนะ บางทีอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือเป็นคนที่เราก็ไม่อยากทะเลาะแต่มันจะมีเหตุฉะนั้นช่วงนี้เลี่ยงการทะเลาะนะฮะถ้าทะเลาะมันจะบานปลายนะครับโอเคนะ ดวงโชคฟลุกมีนะฮะอาจจะได้ของอะไรพิเศษหรือได้ซื้อของที่ถูกใจอย่างที่บอกนะครับแสดงว่าอย่างไรเสียสัปดาห์นี้มันต้องมีคำว่าได้นะครับได้อะไรบางอย่างมานะ เป็นของที่ค่อนข้างน่าชื่นใจนะครับประการต่อมาฮะมีเหตุให้อาจจะได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานาน หรือได้คุยกับคนที่ไม่คุยกันมานานหรือได้พบเจอหรือได้สื่อสารทางใดทางหนึ่งนะฮะจริงๆมันก็อยู่ในช่วง ช่วงนี้ถึงสิ้นเดือนนะครับแต่ก็เล่าให้ฟังก่อนว่ามันจะมีเหตุให้พบเจอนะครับคนที่บางทีทั้งอยากเจอหรือไม่อยากเจอนะฮะก็จะมีเหตุให้ได้เจอนะฮะมันจะเป็นช่วงการย้อนอดีต อาจจะได้เจอคนเก่าๆได้ไปที่ที่ไม่ได้ไปมานาน หรือได้งานที่เออไม่ได้ทำมานานแล้วนะฮะคือช่วงนี้ ไปไหนก็จะเจอแต่ภาพจำเก่าๆแป๊บๆเข้ามานะครับบางทีอาจจะเจอฝันถึงคนที่ไม่เคยเจอกันมานานนี่ครับมันจะเรื่องการย้อนอดีตบางส่วนนะฮะ ข้อต่อมาครับ เกิดวันเสาร์นะฮะ ช่วงนี้ดวง ความรักเด่นนะฮะพอจะพึ่งพาอาศัยแฟนได้แต่ต้องระวังแฟนจะ หวงห่วงหรือหึงนะฮะฉะนั้นช่วงนี้อย่าทำอะไรที่ ไม่ถูกต้องนะฮะอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะฮะช่วงนี้พยายามดูแล ความรู้สึกแฟนเป็นพิเศษนะครับแต่ช่วงนี้แฟนจะสอดสายจอดจ้องทั้ง ทางตรงหรือแอบส่องบางอย่างอยู่นะฮะฉะนั้น ก็ทำตัวดีๆล่ะนะโอเคครับเลขมงคลครับไปดึงนี้ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขแปดสีที่ถูกโฉลกครับมีดึงนี้มีสีเหลืองสีชมพูสีแดงแล้วก็สีส้มส่วนสีที่เลี่ยงคือสีดำ แล้วก็เรื่องของวันที่ดีครับอังคาร เสาร์แล้วก็วันศุกร์วันที่ติดไก่วันพฤหัสฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัวครับ ให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ